สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะมาสาธิตเรื่อง ถนอมเขียงนะคะ เขียงที่เราตัดมาจากต้นใหม่ๆนะคะ นี่ ตัดมาจากต้นไม้นะคะ นี่ต้นตะเคอยาย แช่น้ำเกลือนะคะทุกคน นี่ค่ะ สองกำมือเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แช่น้ำธรรมดาเรานี่แหละ น้ำเปล่าๆนี่แหละค่ะ นี่ แช่เอาไว้นะคะ แช่เอาไว้ให้ได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน แช่ไว้ให้ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เขียงจะไม่ดำไม่ขึ้นรานะคะทุกคน ใช้นานใช้ทน นี่ค่ะ ยายจะแช่เอาไว้นะคะ แช่ไว้นานๆเลย 1 อาทิตย์เลยนะคะทุกคน จ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดนะคะ ตากแดดให้แห้ง กี่วันก็ได้ค่ะ แต่ยายตาก 2 อาทิตย์นะคะนี่ ตากไว้ 2 อาทิตย์นะคะ นี่ เขียงก็จะแห้งแบบนี้นะคะทุกคน แห้งแบบนี้แล้วเราก็จะเอาขั้นตอนต่อไป เราก็จะแกะเปลือกไม้ออกนะคะ ที่เขาแตกระแหงเอาไว้ นี่ แบบนี้นะคะ แกะออก แช่น้ำไว้ 1 อาทิตย์ แล้วก็ตากแดด 2 อาทิตย์ หรือว่าถ้าแดดดีๆก็ไม่ต้อง 2 อาทิตย์หรอก แลว่ามันแห้งแล้วเราก็ทิ้งแล้วค่ะ แลว่าแห้งแล้วเราก็เอาขึ้นมา ตากแดดแล้วก็แห้งแล้วขึ้นมานะคะ นี่ มีเขียงใหญ่กับเขียงเล็กนะคะทุกคน เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม สะอาด ทำวิธีนี้แล้วมันจะไม่ดำนะคะ เขียงเราจะไม่ดำ เขียงเราจะสีแบบน้ำตาลสีแบบนี้นะคะทุกคน <coughs> อันนี้ยายใช้มา 2 ปีแล้วนะคะ ยายทำใช้มา 2 ปีแล้ว จนเก่าแล้ว แต่ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยเห็นไหมคะ แข็งเป๊กเลย นี่ทุกคน เห็นไหม นี่ ใช้อย่างดีเลย 2 ปีละ นี่ไม้มะขามนะคะ อันนี้ไม้ตะเคอเขาบอกว่าไม้ตะเคอจะดีกว่าไม้มะขามนะคะ เลยยายให้คนมาตัดไม้ก็เลยเอาไว้ทำเขียงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำมันเก่า น้ำมันเก่าที่เราใช้แล้ว จากที่เราทอดปลาทอดอะไรนะคะ เราก็จะเอามาทา ทา ทาไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำมันเก่าที่เราใช้แล้วทุกคน เห็นไหมเปลี่ยนสีแล้ว น้ำมันทา ไปทั่วๆ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ ขอให้เราได้แช่น้ำเกลืออย่างเดียวมันก็จะทนทานนะคะ น้ำมันเก่าราดลงไปเลยเห็นไหมคะ ทุกคน เห็นไหม แล้วก็จะถูถูถูให้มันเข้ากับ เนื้อไม้ ให้เขาเข้ากับเนื้อไม้นะคะ ให้น้ำมันซับซึมซับกับเนื้อไม้นะคะ จะไม่มีขึ้นราปวกอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน ทาไว้ ทาให้รอบๆเลยค่ะ น้ำมันใช้แล้วอย่าทิ้งค่ะ เก็บไว้ ใช้ประโยชน์ได้ ขายก็ได้นะคะน้ำมันเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ย มีคนมาซื้ออยู่15 บาท20 บาทต่อขวดต่อโลนึงนะคะ เวลาเราใช้ทอด ปลาทูทอดอะไร แล้วเราก็ ไม่ทอดซ้ำเราก็เก็บ ใส่ขวดเอาไว้ค่ะ เอาไว้ขายได้ค่ะทุกคน เห็นไหม ซึมแล้วแค่นี้เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ได้อะไรมากมาย นี่เขียงใหญ่ เขียงใหญ่ก็ทำเหมือนกัน เมื่อกี้ยายทำไปนิดนึง ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าลงคลิปให้ทุกคนดูเป็นประโยชน์ดีกว่า เป็นประโยชน์เผื่อคนยังไม่รู้ ที่คนรู้แล้วก็แล้วไปนะคะ ถ้าคนยังไม่รู้ก็ สามารถเอาไป ศึกษาได้ นะคะเอาไปทำได้ ไปเลย นี่ทุกคน เนี่ย เวลาเราใช้ แล้วก็ขูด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 หน่อยใช้มีดขูดขูดขูดหน้าเขียงใช้บ่อยๆยิ่งดี ซึมมาถึงข้างล่างได้ยังไงนี่เห็นไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ หาเยอะๆเลย ให้เขา ซึมเข้าไปในเนื้อไม้ ทุกคนดู นะคะ ซึมไปในเนื้อไม้จริงๆเลย เอามือดีกว่า ผ้าโดนซับไปหมด ผ้าซับเอาน้ำมันไปหมด เอามือดีกว่า เห็นไหม น้ำมันนองเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะดูว่าเขาจะหายไปไหม มาเล่นน้ำมันกันเลย นี่ทำแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ถ้าเขียงใหม่นะคะ ซื้อมาจากแม่ค้าพ่อค้าก็เหมือนกัน เพราะเราไม่มั่นใจหรอกว่าเขาทำจริงไหม เขาก็บอกเขาทำน่ะ แช่แล้ว แช่น้ำเกลือแล้ว แต่เรายังไม่มั่นใจหรอก เพราะว่าเขาจะแช่หรือไม่แช่เราไม่รู้ แล้วเรามาแช่อีกทีหนึ่งก็จะดีนะคะ มันไม่ได้ยากอะไร ถ้าเขียงเล็กๆก็ใส่กะละมังเล็กๆ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ แค่นี้ก็เก็บเอาไว้ใช้นานๆได้เลย นี่ยังซึมอยู่นะคะทุกคน ยายก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนกว่าว่าเขาจะไม่ดูดน้ำมัน ทาข้างด้วยนะคะ ข้างๆก็มีผลเหมือนกัน โอ้ย ดีจังเลย ไม้ตะเคาะ ใช้ทนทานน่าดู ยายทำไว้สามสี่อันนะ อันเล็กอะ่ะ เอาไว้ฝากพี่ฝากน้องญาติๆนะคะ ทุกคน นี่ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะทุกคน นี่ เอาลองไปทำดูนะคะ อันนี้อันใหญ่นี้ก็จะใช้ได้นาน 2 ปีแล้ว เนี่ย อันนี้ก็จะต่ออีก ใช้ต่อกันอีก โอ้ย นานนานนาน แล้วยายจะไปหั่นหนังหมู ทำแคบหมูนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ